บัดนี้ก็ ค่ะโสกันว่าโสกันหยังว่าโสกันเรื่องสูทค่ะ <laughs> สูทนางรำมื้ออื่น
ครับ ชุดสาวรำวงติครับ
สาวรำวง
ครับผม
สิใส่จั่งใดน้อผู้ลางคนเพิ่นสอยใบกล้วยไว้แล้วเดะ
อืม ครับ ปู่ว่า
<laughs> แม่รอดแม่รอดงามเดะบ่
ปู่ว่ามื้ออื่นมีเซอร์ไพรส์ว่าซั้น ท่าเบิ่งเด้อซั้นว่า
เออย้านแม่นเซอร์ไพรส์อันนี้อยู่ว่าเพิ่นส่งรูปให้แม่ครูเบิ่งว้าวว่าซั่นแต่ว่าก็งามเป็นตารักดีเนาะค่ะ
ครับผม <chuckles>
ประกวดบ่แม่ครู
เออประกวดค่ะประกวดเออประกวดผู้ใด
ประกวดบ่ <chuckles> เออ
สิงามกว่าหมู่เนาะค่ะอืมปู่ปู่ตาเลาสิให้ทิปเลาว่า
เออผู้ใดงามกว่าหมู่เออ เออ
เออ
<laughs> จักผู้ใดเป็นผู้โชคดีเนาะก็รอ
เออ
ครับผม
ติดตามเนาะค่ะ
ค่ะ
มื้ออื่นก็สิมีโรงทานมาพร้อมเนาะค่ะแล้วก็ผู้ใดอยากร่วมนำก็ขอเชิญได้เนาะค่ะมื้ออื่นก็สิแห่ต้นผ้าป่าเพราะว่า เอฟ ซี ก็ร่วมบุญมานะคะเพิ่นก็ทักมาเนาะค่ะเพิ่นทักมาว่าเออมาทางน้องวันแล้วเด้ออยากเฮ็ดต้นผ้าป่าถวายปู่ว่าซั่นนะบ่เป็นหยังเนาะค่ะอ่ารวบรวมมื้ออื่นปู่ก็สิให้รวบรวมหรือว่าสิรวบรวมเป็นต้นก็บ่รู้คือกันก็แล้วแต่ปู่สั่งเนาะค่ะมื้ออื่นก็รอติดตามเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้อยู่ไกลบ่ได้มาเราก็ติดตามได้คือกันเนาะค่ะค่ะมื้ออื่นก็คือวันที่สิบเก้าวันปิดให้เด้อปิดเสียงอืมเพิ่นเนี่ยเออบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่เนาะค่ะ
ค่ะ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุนะโมนะโมชิตะภะปุตตะภะปูปูพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าสอง
เออมาอืมแต่งขันห้าเนื้อโมปู่ตาปู่คือพระค้าปู่พุ่มปู่บุคุณก็คือเจ้าทั้งเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะบูชาถือถือว่าเมื่อหรือวันศีลวันพระยาระยาเว้นสักการะบูชานะเออพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เจ้าคือเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าช่องทุกพระองค์เออขอให้มาปกปักรักษารักษาลูกหลานบ้านเมืองให้อยู่ทุ่งจึงถือว่าเป็นบ่หัวหงองหืม
อืม
หืมไอ้บักหัวหงองมาคือผู้งามแค่มือหัวคือผ้าด่วนเด้อจ้ะ
อืม
ปาดโถช่วงผมว่ามาก่อนคือขั้ว มืออื่นให้จังถือมาอีกเด้อช่วงผมเด้อ
จ้าปู่
เอาดอกไม้คัดหูใช้กระโปรงบานๆอยากเบิ่งดูเด้อขาบงขากลางก็เป็นมัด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 คือมัดข้าวต้ม
จ้า
เนาะเอออยากเบิ่งขาคนคือคือเนาะมาสิลักษณะแบบไหนเด้เนาะผู้ลางคนกับคนหลายเด้อ
จ้า
แต่ว่าเขาใช้ว่าอีบักหัวหงองขนขาหลายก็มู เนาะ
ครับปู่
แปลลืมถ้าเบิ่งเด้อมืออื่นกูสิแฉว่าค่ะ
ครับ
ถ้าเบิ่งเด้อเออ
อืม
เกลี้ยงค่ะถ้าเบิ่งบ่เชื่อว่าค่ะอีพอทวงว่าขนขาหลายว่าค่ะอืม ที่ไปแฉออกให้มันว่าค่ะว่า ระวังให้ดีถ้าแต่งตัวไม่เรียบร้อยระวังเจอไม้เรียวแหง่นะอืม เออ มืออื่นพ่อสิตรวจตาดูเด้ออืมว่ามันพ่อว่าตรวจตาเด้อ มืออื่นนั่งร่ำถึงมาจากคน รู้ไหมเออ
บ่รู้ครับ
เออพ่อกับพ่อรู้คือกัน
<laughs>
จักมันเท่าไหร่เดาเอาก็ได้นะลูกนะอืม
ครับให้ปู่เดาเลยปู่
เออพ่อเดาว่ามีผิดพลาดแต่ว่าบ่อยากเดาอืมนะ แต่ไม่อยากเดาเฉยๆมีปัญหาอะไรมาเยอะอืม
บ่มีครับ
ว่ามือเอื้อมนี่เอาจังคือ
เอาจั่งใดครับปู่
คือเมารถให้นั่งสาวร่ำบ้งดูได้มืออื่น
ครับปู่
ผู้ละคนว่ามีคารถมาบ้านอืม ว่ามีคารถไปบ้านอื้อพอดอกว่าท่านเลยกับว่าถือใจก็อยากไปรู้ให้อื้อพอเหมารถให้คือไปรู้เอาจังคือเอาจังคืออืมว่าจังเหมารถขั้นไหนน่ะอืมพอมือรถสำรองหมูจักว่าลืม
ครับปู่
มือรถสำรองเด้อ คือเอาไปฮักมาน่ะถามว่ามันรถยืมบ่บ่แม่
ครับปู่
มันรถบักเสือเออไม่ใช่ มันรถตู้บ่พอมันรถตู้บ่แม่น่ะ
อืม รถตู้ติปู่
เห็นไหมรถตู้บักเขือเอออืม
อืม
เออจะเอาไปรับ เอาไปส่งด้วยไปกลับได้แล้วก็ไปกลับได้
พรุ่งนี้ มื้ออื่นติปู่
เออเตรียมตัวตั้งมือนี่เป็นต้นไปเลยยืม
ครับปู่
เออขัดถือเขาหรือว่าร่างแล้วเริ่มรถก็ได้อืมร่างออกแล้วเห็นว่ากระดาษมือเริ่มร่างแต่มือหนึ่งเป็นต้นไปแล้วก็เขือเออ
ครับปู่
มีแต่ขี้ตมแดงกึ่งขึงดูดากมันนะดูดากมันนะอืม
ครับ
ดูดากว่าดากรถ
จ้าปู่
ร่างออกเออผู้ใดว่ามีคารถ บ่มีคาหน้าหมูกน้ำมันขึ้นได้รถบักเสือเออเนาะ ขึ้นได้แล้วรถตู้ขั้นขั้นไงดูได้ดึง
ครับปู่
เออบรรจุเขาได้สิบเก้าคน
บรรจุได้
สิบเก้าคน
บรรจุได้สิบเก้าคนบ่ปู่
สิบเก้าอืมเพิ่งได้ก็สิบเก้า
ครับปู่
เออให้ข้างในมืออื่นกับว่าเปลี่ยนแปลงสิบเก้านะลืม
ครับ
ไม่เปลี่ยนแปลงนะลูกนะ เออบ่เปลี่ยนแปลงเตรียมตัว เออเช้านั่งร่ำเตรียมตัวอืม พร้อมกับผู้ชายกับมักโค้งแต่ตัวเจ้าผู้ชายคืออายเนาะ บ่กล้าเต้นมาอืม
ครับปู่
เออเดี๋ยวพอสุภาพเต้นมาอือเอาบ่
เอาอยู่ครับ
เอาบ่ เออเดี๋ยวพอสุภาพเต้นรำวงเด้อ
ครับ
ผู้ใดร้องว่าเปลี่ยนเต้นว่าเปลี่ยนรำวงรำมารุมมาเชงมารักเพลงรำมามือมามาช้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 าโอ้ย ฝนตกแล้วน้ำท่วมขันแช่แช่แช่
อือฮึ
อ้าวมามวนใช่ยืมมวนจะหัวปีใช่ยืมเคลียร์คณะขาแปะออกมาร้องแอบแอบมันคือออกมาห้องมืออื่นนี่นะเคลียร์กันหน้าคือออกมาห้องว่าจังไหนหูจักพ่อเรื่อง
ครับปู่ ฮ้องว่าจั่งใดครับปู่
มืออื่นจังห้อง
มื้ออื่นจั่งฮ้อง
มือนี้จังบ่ถึงเวลาห้องเนาะ
ครับปู่
อืมฟ้าไม่ร้องฝนไม่ตกเออเคลียร์กันหน้าจะร้องไห้ยังไงอืมก็ต้องรอพรุ่งนี้ถึงเนาะ
ครับปู่
ว่าคือห้องว่าจังไหนเช้านั่งร่ำรับธรรมะตั้งแต่ถึงเก้าปีเป็นต้นไปถึงอายุเก้าสิบแค่นั้น
ถึงอายุเก้าสิบเนาะปู่
สิบเก้าถึงเก้าสิบสิบเก้าถึงเก้าสิบนะลูกนะ
สาธุปู่
เจ็ดเก้าสิบ
สิบเก้าถึงเก้าสิบมืออื่นวันคือสิบเก้า
รับ รับฮอดมื้ออื่นแม่นบ่ปู่
รับพอมืออื่นรับธรรมะนะ
ครับปู่
เออมือนี้ก็รับคือกัน
อืม
อืมมาธรรมะไปเลยมาเขียนได้คือได้แต่อีนังราชาขาได้
ครับ
จ้าปู่
เออพิมพ์ไว้นะพิมพ์บาทไว้นะเออใครจับมาคบคนรักเก้าเกตคนรักเก้าเกตคนรักเก้าเกตพ่อให้ร้อยนึงได้บ่ไม่ได้ต้องทอนนะ
อืม
เก้าสิบเกตบาทต้องทอนนะมึงจับว่าทอนจักบาทขึ้น
ทอนจักบาทครับปู่
ทอนสิบสี่
ทอนสิบสี่บาท
เก็บเก้าสิบเกตแต่ว่าทอนเก้าสิบสี่
ครับ
เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่
โอ้ว่าคือว่าสองตัวมันคือได้ถามเนาะ
โอ้ สิบ่ได้กินน้ำบักพร้าวอยู่ติบัดนี้ได้สามตัวแล้ว <laughs> ครับปู่เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่เอ อ เออให้ว่าเอามาเก้าสิบเกตอืมเนาะ
ครับปู่
แต่ว่าทอนเก้าสิบสี่อืมมันเป็นกันค่ะแต่ว่าพอว่าท่านเราจังเรื่องจังเบือได้
ครับปู่
ว่าท่านเราจังเรื่องได้ขนาดว่าท่านเราได้สองหนักกระดาษเลย
ครับ
ขนาดแค่ปืนคือคือร้ายมือว่าคือคือแปดนะ
แซม แซมเปิลซื่อซื่อแม่นบ่ปู่
แค่ปืนคือคือสายาปูตาลอยตัวเนาะ
ครับ
อีหรือไม่มีพลาดเด็กพอบ่มีพลาดแล้วลูกเด้อตั้งแต่หนึ่งถึงร้อยตั้งแต่หนึ่งถึงสิบไม่มีพลาดตั้งแต่หนึ่งตั้งแต่หนึ่งถึงสิบไม่มีพลาด
บ่มีพลาดแม่นบ่ปู่
ไม่มีพลาดอืม
ลูกหลานปู่
เพราะว่าอืม
ลูกหลานปู่ชมมาอยู่ครับว่า โอ้ ปู่ตานี่สุดยอดหลายว่าซั้นเข้า
โอ้ยพอสุดยอดจังไหนมาขาเจ้าปูตาลอยตัวเนาะ
ครับผม
ถูกหมอนคือ
ถูก
แมงบอก
ครับปู่
มันคือมดคือผูคือว่าอ้าว่าไงรับขันอืมใครมีอะไรพูดมาอันอีนางขาเฮี้ยนบ่อีนางขาเฮี้ยนเหรอ
จ้า
อืมเอาอย่างนี้ขาเฮี้ยนเอ๋ยไม่ต้องใส่กระโปรงกับเขานะอืมเพราะว่าขามันสั้นเกินไปมันไม่มีหมองโชว์หรอกโชว์และจังถือ
จ้า จ้า
เออช่วยกันเออเฝ้าประตูน้ำกันกับอีนางราชาขาได้เด้อ
จ้า
อืมบัตร เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบเจ็ดใครจะเหมารอบละเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบเจ็ดนะยืมนะ
ครับปู่
เออเก้าสิบเจ็ดขั้นยืมสิไปเต้นพ่อรถได้บ่บ่ได้
บ่ได้แม่นบ่ปู่
บ่มึงเด็กถึงยืมบ่มึงเด็กถึง
ครับ
เอาเก้าสิบเจ็ดทุกรอบเอาเก้าสิบเจ็ดทุกรอบแล้วลูกเด้อ
ครับ ครับปู่
อืมมันเป็นจังค่ะ อาอือร่างขาเหงียนไขมือโขกมือราบมือโขกมือม้างคารวะเอออ้าวคารวะปู่คือประคับพ่อปู่ตาหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอืมอันนี้ของอือนางหนังของอือนางนาคน้อยอืมอือนางนาคน้อยอืมต้องใช้แต่ถูกทำโทษอืมเต้นไปเต้นมาเต้นมาแล้วก็เต้นไปอีหยังเหรอเรื่องมันเป็นอย่างนี้อืมอือนางนาคน้อยไม่ได้ตื้ออืม พอไม่ให้ซื้อกว่านี้อืมเออขอให้มือสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาหึงหึงแล้วก็รวยๆนะอีนางรักน้องอืมมือนี่ตัดค่าตัวตัดค่าตัวอีนางน้องน้อยมึงจักว่าตัดเท่าไหร่คือ
ตัดเท่าใดครับปู่
เฉพาะมือนี่เลย
ครับปู่
ตัดเฉพาะมือนี่วันที่สิบแปดนะ
ครับ
มืออื่นมาตัดแต่ว่ามือนี่ตัดค่าตัวอีนางนักน้อยมึงจักว่าตัดจักบาทบอกเอ๊ะ
ครับ
สิบแปดบาท
สิบแปด บาท
ตัดสิบแปด
ตัดที่แปด
อืม สิบแปดบาทเฉพาะวันนี้ตัดเมื่อมือเมื่อเบ้งแม่สิบแปดเมื่อมือเมื่อเบ้ง
ตัดออกเลยหมดจ้ะปู
การยังมาหักค่าตัวออกสิบแปดบาทนั่นนะเขาเอิ้นว่าตัดค่าตัวภาษาไทยนะเข้าใจไหม
ครับ
จ้า
เขาเรียกว่าหักค่าตัวสิบแปดบาทนะอืมเข้าใจโอเค
ปู่ โอเคครับปู่
อืม อ่ะของใครอีกลูก คือนังแตงโมลูกโตบ่เลิกพ่อขอขืนเลยว่าบ่เคยกระโปรงเลยว่าอายคนทั้งถือกล้องทั้งขากล้องมาถือของขากระของไม่ได้ต้องใช้เอาอีก
ค่ะปู
อือนั่งแตงโมว่าเอาอีกเลยได้ใช้คือเก่า
ค่ะ
ได้ใช้ไหมเราไม่เปลี่ยนแปลงเนาะโอเคเนาะอืม
จ้าปูจ้าปู
เออให้อื้อนักแตงโมมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาหึงหึงรวยรวยนะลูกนะอืมอ่ะเขาใครอีก
ให้กับนายสนองจ้ะปู
อืม อันนี้นายขนมไม่ใช่นายขนามอืมอีพ่อเอ๋ยไม่หมานเท่าไหร่อืมแต่ก็พอได้ไม่หมานนะพ่อนะแต่ก็อยากทำบุญเออได้เป็นบางครั้งบางคราวนะลูกนะอ่ะคอยเป็นคอยไปนะลูกเด้อเออขอให้นายขนมมือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาคิดเลขให้เป็นเลขคิดเงินให้เป็นเงินคิดเลขคิดแปดให้เป็นเงินตอนแรกแล้วลูกเด้อหึงหึงแล้วก็รวยอืมไม่แค่นี้อืมอันนี้ของใคร
น้องแวปู
อีน้องแว่ปากบานแผ่แว่หรือก็พ่อนึกก็คืออะไร
น้องแว
อ้าวว่าขัด โอ้ขัดรู้เนาะน้องเว้ยเนาะ เออ พอจะว่าเว้ยถอดเสริมสวยคุณเด้อว่าว่าธรรมดาเด้อแต่งตัวให้มาคู่คุณเด้อว่าค่ะ คือน้องพรคือพอเอิญก็คือก็เอิญน้องเว้ยก็น้องพรว่าค่ะลืม
ครับปู่
คือพรมวนเนาะ
พรจ๊ะพรครับปู่
แต่ว่าคนคือมาขี่ไร ถ้างั้นว่าเป็นทางถึงสวยมากปากเว้ยคือ
ครับปู่
เขาก็บอกกล้าไปแต่งน้ำเนาะแต่งแล้วก็ว่าโอ้ยการปากเว้ยคือเจ้าของร้านว่าเด้อ แต่งเขามาแล้วก็งามอยู่เรื่องอะไรเรื่อง
ครับปู่
แต่งให้อีนั่งหลาพองามบ่เรื่องงามบ่
งามอยู่ครับปู่
งามเนาะแต่งให้พ่อกันรอเนาะ
ครับ หล่อครับปู่
โอ้เขาชาแต่ว่าแต่งให้เขาขี่ได้เนาะ
เออ <chuckles>
แต่จะได้กับปากแบกเขาเนาะ เออให้อีนางปากแว่มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมานะลูกนะเฮงเฮงแล้วก็รวยๆอ่าของใครอีก อีกบักหัวหงองมาอีกแล้วว่ะ
จ้า
เออช่วงผมจะเอาออก เอาความมืออื้อเลยมืออื้อใช้กระโปรงให้พ่อเบิ่ง
จ้า
อือนางบักหัวหงองเออถามว่าจะได้โชคได้ลาภได้ใครคือถูกใครคือโตถือได้
สาธุ